มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การงานของคนเกิดวันพุธ คุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน ใครอยากเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ช่วงนี้จะได้ลงมือทำนะคะ แต่ให้คุณลดความดื้อความรั้นของตัวคุณเองลงบ้างนะคะ ใครพูดอะไรให้คุณเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวคุณเองจะดีที่สุด การเงินช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ให้ระมัดระวังถูกหักหลังในเรื่องของการเงิน คุณมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงิน ให้คุณทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะ จะทำให้การเงินของคุณราบรื่นขึ้น ในเรื่องของความรัก คุณจะมีเรื่องเครียดให้ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนรักนะคะ ใครที่ยังไม่มีบุตรช่วงนี้คุณจะสมหวังในเรื่องของการมีบุตร และ และที่สำคัญคนมีแฟนมีคู่ให้ระมัดระวังปัญหาเรื่องความรักของคุณนะคะ อาจจะถึงขั้นเลิกลา ฉะนั้นให้คุณมีสติและใจเย็นในการพูดคุยในการแก้ปัญหานะคะ และอย่าสนใจสายตาของคนภายนอกมากนะคะ ให้โฟกัสที่ตัวเรา แล้วก็คนรักนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังการปวดไหล่ปวดแขนข้อมือ นิ้วมือ ปวดหัวเข่ามีปัญหาสายตา ให้ทำบุญสังฆทานยานะคะ ตามอาการที่คุณเป็นนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธ เดี๋ยวมาต่อที่วันพฤหัส